นะคะ อยากจะบอกว่ากินกับแคบหมูนี่อร่อยมากค่ะทุกคน รสชาติส้มตำนี้จะไม่เค็มมากไม่เปรี้ยวมากนะคะ กลางๆพอดิบพอดีค่ะ ใครที่ชอบกินส้มตำทุกวัน แนะนำลองตำสูตรนี้ดูค่ะ ส้มตำแบบนี้ใครชอบกินกับอะไรบ้างคะ ส่วนตัวแล้วน้องยุจะชอบกินกับผักชีฝรั่งแล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ กินกับสองอย่างนี้นี่อร่อยมากค่ะ มาดูเมนูวันนี้กันค่ะ จะเป็นส้มตำแล้วก็ข้าวสวยอะโวคาโดลำไยแล้วก็ต้มจืดค่ะทุกคน ใครยังไม่ทานข้าวมาทานข้าวด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน